สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้คนป่าพามาชม นี่ครับ อีกผลอีกหนึ่ง อีกหนึ่งอย่างที่เรา ทำ ทำก่อนที่เราจะทำการปลูกมันนะครับ อีกหนึ่งอย่าง คือว่าเราเราทำการปลูกมะพร้าวน้ำหอมนะครับปลูกมะพร้าวน้ำหอม แล้วก็ตรงร่องน้ำที่ผมเคยเล่าให้ฟังเนาะ ก็จะใช้น้ำน้ำตามร่องนะครับเลี้ยงต้นมะพร้าว แต่ แล้วก็ รอบข้างเนี่ย อาจจะดูรกไปหน่อยนะ รอบข้างนี่เราเราปลูกปลูกมันสำปะหลังกันนะ ปลูกเราปลูกเพื่อเป็นแนวเพื่อป้องป้องกันไม่ให้พวก วัวควายของชาวบ้านครับ เข้าเข้ามา ในสวนของเราก็เป็นปลูกเป็นแนว เราเรายกยกกล้องขึ้นนี่รอบรอบสวนเลยนะ อ้อมทางนู้นแล้วก็ฝั่งนู้น แล้วก็ไปที่ที่กระท่อม ตรงที่เราทำโซลาร์เซลล์ ยูคาลิปตัสเราตัดแล้วนะนี่ ตัดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังเดี๋ยวพามาดู ต้นมะพร้าวอายุสองเกือบเกือบสองปีครับ จะครบสองปี เดือนเมษายน ที่จะถึงนี้นะครับ เป็นมะพร้าวน้ำหอมตอนที่เราซื้อมาเนี่ยเขาบอกว่า ของบ้านแพ้วนะครับ อายุเกือบสองปีแล้วปลูก ข้างๆร่องร่องน้ำของเราเนี่ยแหละ นี่ครับ พอได้น้ำ พอเราเจาะเจาะน้ำบาดาลปล่อยลงร่องเนี่ย เมื่อก่อนเราใช้การ รดน้ำโดยใช้สายยางครับนี่ครับ สายยาง เป็นเป็นน้ำหยด ทุกวันนี้เราเจาะบาดาลเราก็ปล่อยน้ำลงคลองเลยให้ต้นมะพร้าวดูด จากคลองครับ ดูต้นมันต้นมันที่เราปลูกเป็นแนวป้องกัน วัวควายนี่ก็ ใหญ่มากนะครับ ตัวนี้ก็จะครบปีก็ เดือน เดือนพฤษภานะครับเดือนพฤษภา เป็นสายพันธุ์ ระยองแปดหนึ่งเหมือนกัน จะครบขวบหนึ่งก็เดือนพฤษภา ปลูกไว้เป็นแนวป้องกันวัวควาย นี่ครับต้น มะพร้าวน้ำหอมหมดแล้วครับอายุ ใกล้จะสองปีแล้วครับ พอได้น้ำ จากคลองเข้ามานี่ ก็เริ่ม เห็นความสวยงาม นี่ครับ เนี่ยเป็น สิ่งที่เราตั้งใจตั้งแต่แรกเลยที่เราขุดคลองเนี่ยคือเราจะปลูกต้นมะพร้าวครับ ปลูกแบบว่า เป็นเวลาว่างของเรานะปลูกทิ้งไว้ ไม่ได้เป็นชาวสวนยังไม่ได้เป็นชาวสวนร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ปลูกทิ้งไว้ก่อน ไม่ปลูกพร้อมกันนะ ต้น ตอนลงดินก็ต้นโตพอๆกันแต่ว่า โตสู้พวกทางนู้นไม่ได้ เดี๋ยวอนาคตก็จะเห็นต้นมะพร้าวใหญ่โตขึ้นมาครับ เป็น นี่ครับ สองปี มีปัญหา เนี่ยครับตรงนี้มีปัญหาอยู่โดนด้วงจัดการครับ ด้วงจัดการต้นกำลังสวยเลยด้วงลง ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า โดนโดนด้วงลงไปหลายต้นอยู่เหมือนกันนะครับยังไม่ได้เอามาซ่อม อันนี้ เดสโอ้ย เกือบเดสแล้วครับตัวนี้ ด้วงเหมือนกันครับด้วงกิน ก็พยายามปรับปรับปรุงสวนเราให้จะทำเป็นสวนผสมผสานนะครับ ตอนนี้ภาพอาจยังไม่ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่ เดี๋ยวต้องรอดูต้นมะพร้าวโต ส่วนไม้ยูคาเราตัด โละออกแล้วครับโละออกแล้ว เดี๋ยวจะทำเดี๋ยวจะให้แมคโครมารื้อ รื้อตอยูคาออก เนี่ยครับโล่งครับตัดออกก็โล่งครับ แผงโซลาร์เซลล์เราก็รับแดดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ รับแดดได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ พื้นที่ที่เราปลูกยูคาก็ประมาณน่าจะ สามไร่นะครับสามไร่ เดี๋ยวจะคุยกับแมคโครดูว่า ถ้าเขามารื้อตอเนี่ยเขาจะคิดค่าค่ารื้อ ค่ารื้อตอยูคาเท่าไหร่ เดี๋ยวจะปรับปรุงพื้นที่ตัวนี้ ยังวางแผนไม่ถูกกันว่าจะทำอะไรแต่ว่าที่แน่ๆเอาตอยูคาออกก่อน นะครับ ส่วนโซนที่เราปลูกมันอยู่ฝั่งนู้นครับ ฝั่งนู้น เป็นการเลื่อนการทำเกษตร บรรยากาศยามเช้าๆครับ พอตัดต้นยูคาออกปุ๊บ แสงแดดก็จะส่องมาหา แผงโซลาร์เซลล์ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ พอได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ น้ำก็จะไหลแบบ ได้ สมบูรณ์ ก็เดี๋ยวรอดู รอดูเราจะคุยกับ แมคโครว่าพื้นที่ประมาณเนี้ย เขาจะเขาจะคิดราคาเท่าไหร่ ทีมงานแมคโครมาแล้วครับ มาดูแล้วครับ